สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้จะมาดูสัญญาที่ สามขีดหนึ่ง นะครับผมช่วงที่สองนะครับ ช่วงนี้ก็คือจะพาทุกท่านนะครับดูจาก มวกเหล็กนะครับผมแล้วก็ยาวไปจนถึงนู่นเลยนะครับชุมทางแก่งคอยเลยนะครับผม นี่นะครับ เราก็จะมาดูความคืบหน้าของช่วงออกจากมวกเหล็กกันเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับเขาทำไปถึงไหนบ้างแล้วนะครับตอนนี้ เนี่ยครับจุดเริ่มต้นนะครับก็คือจะเลยป่าไม้ตรงนี้ไปสักนิดนึงนะครับ ก็แถวๆใกล้ๆกำแพงโรงเรียนนายเรืออากาศนั่นแหละครับ ก็จะเริ่มมีการคืบหน้าแล้วครับตอนนี้ก็คือ เนี่ยครับเริ่มมีการเคลียร์พื้นที่ไว้แล้วครับแล้วก็มีการมาทำถนนนะครับ แต่ว่าเสาเข็มนะครับก็ยังไม่ถึงบริเวณนี้นะครับทุกท่านก็จะมีเฉพาะการ เคลียร์หน้าดินนะครับแล้วก็มีการทำทางบริการไว้ประมาณนี้ครับเนี่ยครับเขาก็จะเริ่มทำการนำหินกรวดนะครับมาทำการเทอยู่ บนบริเวณที่ก่อสร้างนะครับแล้วทำเป็นถนนนะครับแล้วบดอัดให้แน่นนะครับเพื่อที่ว่า เวลาฝนตกมานะครับรถจะได้ทำงานได้สะดวกนะครับไม่ทำไม่ติดลมอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยเทอยู่นะครับ แต่ก็เทยังไม่ครบทุกจุดนะครับเห็นไหมครับก็ตรงนี้ก็ยังเว้นว่างอยู่นะครับ แต่ว่าเขาก็เทเรื่อยๆแหละครับให้มันเต็มนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ครับเริ่มมีการเทหินกรวดไว้ บน ทางที่เขาปรับพื้นที่ไว้นะครับผมเพื่อที่จะให้ทำงานได้ง่ายนะครับเวลาเข้ามาทำเสาเข็มอะไรพวกนี้นะฮะ กำแพงของโรงเรียนนายเรืออากาศนะครับก็จะมีระยะทางยาวไปจนถึงสถานีมวกเหล็กใหม่เลยครับค่อนข้างที่จะใหญ่โตพอสมควรนะครับสำหรับ แนวเขตพื้นที่บริเวณนี้นะครับผมเนี่ยครับ แนวเขตรถไฟความเร็วสูงก็คือจะ เลียบไปตามกำแพงของโรงเรียนนายเรืออากาศเลยครับนู่นแหละครับก็จะไปสุดตรงสถานีมวกเหล็กใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับความคืบหน้าบริเวณนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับก็มีแค่การเข้าพื้นที่นะครับแล้วก็มีการทำ เทหินกรวดนะครับแล้วก็ทำการบดอัดนะครับเป็นทางนะครับ เป็นทางบริการนะครับเพื่อให้ รถเข้ามาทำงานนะครับรถที่ก่อสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ รถดัมรถแบ็คโฮนะครับรถขุดเจาะเสาเข็มอะไรพวกนี้นะครับรถเครนอะไรพวกนี้ครับเพื่อให้เข้ามาทำงานได้ง่ายนะครับไม่ติดลมนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมีความคืบหน้าประมาณนี้อยู่นะครับเนี่ยครับก็เคลียร์พื้นที่แล้วก็ ทำทางบริการประมาณนี้ครับก็จะยาวแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ จนถึงสถานีมวกเหล็กใหม่เลยครับทุกท่านเนี่ยครับ อันนี้เป็นรถขุดเจาะเสาเข็มนะครับแต่ว่าบริเวณนี้เขายังไม่ได้ขุดเจาะเสาเข็มนะครับเขาเอารถมา จอดพักไว้เฉยนะครับ ก็คือตรงบริเวณ ด้านขวามือของเรานะครับที่กล้องมองไม่เห็นตอนนี้ก็จะเป็นสถานีมวกเหล็กใหม่นะครับตอนนี้ก็คือเราผ่านมาแล้วนะครับ เนี่ยครับทางรถไฟความเร็วสูงนะครับช่วงออกมาจากมวกเหล็กนะครับ ยาวมาจนถึงบริเวณตรงนี้เลยครับ ก็คือจะเป็นทางยกระดับทั้งหมดแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับ แล้วก็จะยาวไปจนถึงโค้งรถไฟบริเวณข้างหน้านู่นเลยครับ แล้วถึงจะเปลี่ยนฝั่งนะครับมาอยู่ฝั่งขวามือนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ฝั่งซ้ายอยู่นะครับทุกท่านเนี่ยครับ ความคืบหน้าบริเวณนี้ก็นั่นแหละครับมีการนำหินกรวดเข้ามานะครับเคลียร์เส้นทางไว้เฉยนะครับตอนนี้ก็คือ แล้วก็มีการบดอัด หินกรวดเพิ่มเติมนะครับให้ทางมันแข็งนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเยอะนะครับ แค่เห็นว่าเป็น ช่องทางนะครับหรือว่าเป็นแนวเขตเฉยๆนะครับเนี่ยครับก็จะมีความคืบหน้าประมาณนี้นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็จะยาวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง บริเวณทางโค้งที่จะเปลี่ยนฝั่งเลยครับทุกท่านเนี่ยครับ เนี่ยครับพอมาถึงบริเวณนี้นะครับทุกท่านตัวทางรถไฟความเร็วสูงก็จะเปลี่ยนฝั่งนะครับไปอยู่ฝั่ง ขวามือแล้วนะครับเนี่ยครับรถไฟก็จะเข้าโค้งนะครับส่วนรถไฟความเร็วสูงก็จะตรง ข้ามฝั่งตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับก็จะไปอยู่ ขนานกันนะครับกับแนวรถไฟทางคู่นะครับที่เป็นสายใหม่นะครับที่จะ เข้าในตัวอุโมงค์นะครับ แต่ว่ามารอบนี้นะครับเราไม่ได้เข้าอุโมงค์นะครับเพราะว่าเขามีการ ยกเลิกการใช้ไป นิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาที่มันออกข่าวนะครับทุกท่านที่ว่าพอเข้าไปในอุโมงค์แล้วมันเกิดฝุ่นอะไรพวกนี้นะครับทำให้เขา กลับมาใช้ตัวเส้นทางเดิมไปก่อนนะครับเดี๋ยวน่าจะเปิดอีกทีตอนประมาณวันแม่นะครับสิบสองสิงหานะครับทุกท่านเนี่ยครับตอนนี้ก็คือ เขาก็ดำเนินการทำความสะอาดฝุ่นอยู่นะครับผมอาจจะมีความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับเลยทำให้ ต้องกลับมาใช้เส้นทางเดิมอยู่นะครับซึ่งแนวรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะอยู่ ข้างๆเนี่ยครับข้ามเสาโทรเลขลงไปเนี่ยครับก็จะเป็นแนวรถไฟของ รถไฟความเร็วสูงเลยครับทุกท่านตอนนี้มันก็คือมันมองไม่เห็นนะเพราะว่า เนินเขาเนี่ยตรงนี้มันบังอยู่นะครับซึ่งเขาก็จะทำข้างๆเลียบไปตามเนินตรงนี้เลยครับ ถ้าเกิดว่า เรานั่งรถไฟทางคู่เส้นใหม่นะครับอันนั้นก็คือจะเห็นได้ชัดเลยครับก็จะเห็นแนวของ รถไฟความเร็วสูงได้อย่างชัดเจนเลยครับผมแต่ว่าพอนั่งอยู่บริเวณนี้มันก็ มองไม่เห็นนะครับแต่ว่าผมก็บอกแนวโน้มทุกท่านคร่าวๆนะครับว่า มันก็อยู่ประมาณช่วงนี้นะครับก็คือเท่าที่ดูจากอัปเดตความคืบหน้านะครับของตัวเพจโครงการเองนะครับ ก็คือช่วงบริเวณนี้นะครับก็ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่ทำเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับก็จะเป็นอย่างนี้ไปจนถึงตัวอุโมงค์หินลับเลยครับเนี่ยครับ เดี๋ยวก็จะถึงอุโมงค์หินลับแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับ ทุกท่านจะเห็นไหมครับตัวแนวรถไฟทางคู่มันจะอยู่ข้างล่างตรงนั้นนะเห็นไหมครับเนี่ยครับแล้วก็ ตัวรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่ตรงกลางเลยครับ ก็จะอยู่ตรงกลางมาอย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับอันนี้คืออุโมงค์หินลับนะครับแล้วก็ ตอนนี้สมมุติว่าเราอยู่รถไฟทางไกลเราอยู่ตรงนี้นะครับรถไฟความเร็วสูงก็จะเจาะอุโมงค์เข้าตรงกลางตรงนี้เลยครับเนี่ยครับขนานกันกับรถไฟ ทางคู่เส้นใหม่อย่างนี้เลยครับเนี่ยครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆนะครับสำหรับบริเวณนี้ก็คือเขายังไม่ได้เข้าพื้นที่นะครับก็จะมีเข้าพื้นที่ทำงานเฉพาะของสัญญาที่ สามขีดสองนะครับ ก็คือสามขีดสองเขาจะทำมาถึงนี่นะครับพอเลยช่วงนี้ไปนะครับถึงจะเห็นมี รถก่อสร้างเข้าทำงานอยู่นะครับเนี่ยครับ เลยหินลับไปนี่แหละครับ ตอนแรกก็นึกแล้วนะครับว่าจะไม่ได้มาขี่เส้นทางนี้อีกแล้วนะครับแต่ว่าก็โชคยังมีอยู่นะครับก็ยังได้กลับมาขี่นะครับเนี่ยครับเพราะว่านึกถึงเส้นทางธรรมชาติบริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับพอมาถึงบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ของสามขีดสองนะครับ เห็นไหมครับจะมีรถแบ็คโฮนะครับเข้ามาเคลียร์พื้นที่ไว้นะครับเห็นไหมครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับ ก็คือสามขีดสองเนี่ยเขาจะทำทั้งอุโมงค์นะครับแล้วก็จะทำตัว แนวทางรถไฟที่เป็นระดับดินแล้วก็ยกระดับมาด้วยนะครับก็จะทำยาวมาจนถึงอุโมงค์ หินลับเลยครับก็คืออุโมงค์ยาวๆนะยาวสี่กิโลนั้นเขาเรียกว่าอุโมงค์ มวกเหล็กนะครับส่วนอุโมงค์ยาวร้อยกว่าเมตรที่เราผ่านมาเมื่อกี้อันนั้นก็คืออุโมงค์ อุโมงค์หินลับนะครับซึ่งรับผิดชอบโดยสัญญาที่สามขีดสองนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ แนวรถไฟก็จะอยู่เลยนี้ไปเลยนะครับทุกท่านแนวรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีการเข้าพื้นที่ทำอยู่นะครับสำหรับช่วงของสัญญาที่สามขีดสองนะครับผม สำหรับสถานีข้างหน้าที่เราจะเดินทางเข้าไปตรงนี้ก็คือสถานีหินลับครับ เนี่ยครับถ้าเลยเนินดินตรงนี้ไปก็จะเริ่มเห็นพื้นที่การก่อสร้างเลยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับที่มีรถดำกำลังดำอยู่นะครับอันนั้นคือแนวเขตของรถไฟความเร็วสูงเลยครับทุกท่านเนี่ยครับก็เห็น ประมาณแค่นี้แหละทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสนะครับขี่ข้างล่างนะครับทีนี้ก็จะเห็นชัดกว่านี้เลยครับ เนี่ยครับก็จะเห็นแบบ เลือนลางประมาณนี้ครับผ่านแป๊บเดียวนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับเห็นคันกั้นดินคอนกรีตที่เห็นนิดๆที่ผมพยายามจะแพนกล้องไปให้ดูไหมครับนั่นแหละครับ นั่นแหละครับอันนั้นนะคือแนวระดับดินนะครับของตัวสัญญาที่สามขีดสองนะครับซึ่ง ทำของความเร็วสูงนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ ถ้าถ้าเราส่องไปไกลตรงนู้นก็ครับก็จะเป็นตัวอุโมงค์ ของรถไฟความเร็วสูงนะครับโดยแนวเขตก็จะตรงไปเข้าอุโมงค์ตรงบริเวณที่เราผ่านมาเมื่อกี้ครับ ส่วนสถานีหินลับก็จะห่างออกมาอีก ประมาณเกือบๆเป็นกิโลเลยครับทุกท่านเนี่ยครับก็คือจะไม่ได้ขนานกันอยู่เลยนะครับก็คือรถไฟความเร็วสูงก็จะตรงเข้าไปที่ปากปล่องอุโมงค์ตรงนั้นเลยครับส่วนรถไฟทางไกลของเราก็เนี่ยครับตรงเข้าสถานีหินลับอย่างนี้เลยครับ ก็ธรรมดานะครับเพราะว่าการก่อสร้างสมัยก่อนนะครับเทคโนโลยีมันยังไม่เจริญก้าวหน้านะครับเลยทำให้ ทางรถไฟเนี่ยต้องคดเคี้ยวไปมาตามไหล่เขานะครับ แต่ว่าทุกวันนี้พอเทคโนโลยีเจริญขึ้นนะครับเทคโนโลยีการเจาะอุโมงค์ก็เริ่มเจริญขึ้นทีนี้ก็ เลยทำให้เราสามารถเจาะทะลุผ่านอุโมงค์ได้เลยนะครับเป็นทางตรงนะครับ เพราะว่าคอนเซปต์ของรถไฟก็คือถ้ายิ่ง ไม่มีระดับความชันได้ยิ่งดีนะครับการเจาะอุโมงค์เนี่ยเป็นการลดความชันของ พื้นที่เป็นอย่างดีเลยครับผมเนี่ยครับมันเลยก็เลยทำให้ ทุกวันนี้นะครับทำได้ง่ายขึ้นเพราะมีเทคโนโลยีนะครับ นั่นนะครับที่เป็นหลังคาสีฟ้านะครับที่เป็นอยู่ไกลนู่นนะครับห่างประมาณกิโลนึงนั่นนะครับอันนั้นแหละครับคืออุโมงค์มวกเหล็กนะครับผม พอผ่านอุโมงค์มวกเหล็กนะครับประมาณสี่กิโลนะครับก็จะมาออกตรงนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับพอออกจากตรงนี้เสร็จนะครับก็จะมาเชื่อมต่อกับอุโมงค์ผาเสด็จตรงบริเวณนี้ครับทุกท่านเนี่ยครับเห็นไหมครับ ก็จะ เข้าอุโมงค์ผาเสด็จตรงบริเวณนี้นะครับก็จะยาวประมาณสองร้อยกว่าเมตรนะครับโดยประมาณนะครับ แล้วก็จะไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยว ภาพกล้องนะครับจะถ่ายให้ทุกท่านดูนะครับว่าจุดทะลุมันอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ยครับตอนนี้ก็เริ่มมีการเข้าพื้นที่แล้วทุกท่านเห็นไหมครับ อันนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่เขาจะเข้าไปเจาะตัว อุโมงค์ให้ทะลุนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะทำเส้นทางนะครับ ข้ามผ่านตัวทางรถไฟบริเวณข้างหน้าเนี่ยครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับตอนนี้เริ่มมีความคืบหน้าแล้วครับสำหรับช่วงนี้นะครับเริ่มมีการเข้าพื้นที่นะครับเริ่มเคลียร์ดินออกเยอะแล้วครับ เนี่ยครับจุดที่อุโมงค์จะออกนะครับก็ประมาณตรงจุดนี้นะครับทุกท่านเนี่ยครับเห็นไหมครับก็จะยาวประมาณสองร้อยกว่าเมตรนะครับ เนี่ยครับแล้วหลังจากนั้นก็จะ เป็นทางยกระดับนะทุกท่านนะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับแล้วจะมีจุดออกตรง ข้างหน้าที่จะถึงนะครับเดี๋ยวผมจะบอกทุกท่านเองนะครับว่ามันจะมาตรงไหนนะครับ เนี่ยครับจุดข้ามก็จะมาแถวๆเนี่ยครับเห็นไหมครับ แล้วหลังจากนั้นพอ ข้ามมาจากอุโมงค์แล้วนะครับก็จะมาตามแนวเนี่ยครับ ตามภาพถ่ายทางอากาศที่ผมน้อยดูนะครับ เนี่ยครับก็จะข้ามมาอย่างนี้เลยทุกท่านเห็นไหมครับ ข้ามมาตามนี้เลยนะครับแล้วก็จะมาขนานกันกับตัวอุโมงค์ของรถไฟทางคู่นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ก็จะออกมันกันมาข้างๆแบบนี้เลยครับทุกท่าน แล้วหลังจากนั้นก็จะข้ามทางรถไฟมานะครับแล้วก็จะเนี่ยครับมาตามเส้นทางแบบนี้เลยนะครับโดยจะมาทางฝั่ง ซ้ายมือนะครับทุกท่านเนี่ยครับ แล้วหลังจากนี้ก็จะ เดินทางไปตามฝั่งซ้ายมืออย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับแล้วก็ จะมีการข้ามฝั่งมาทางขวานิดนึงนะครับเพราะว่าแนวทางรถไฟบริเวณนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะโค้งๆนะครับส่วนทางรถไฟความเร็วสูงก็คือมันจะตรงนะครับ มันก็เลยทำให้มีการข้ามฝั่งมาผ่านตรง หน้าโรงปูนสักนิดนึงนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ถึงจะเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ฝั่งซ้ายเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรงเข้าที่ สถานีมาบกระบอกนะครับเดี๋ยวทุกท่านดูตาม กล้องที่ผมถ่ายทุกท่านดูนะครับ แนวเส้นทางก็จะไปประมาณนั้นเลยนะครับเนี่ยครับก็คือผมบรรยายก่อนนะครับส่วน ภาพยังไม่ไปทันนะครับ เนี่ยครับเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งซ้ายแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือจะเดินทางเข้าสู่สถานีมาบกระเบานะครับนี่ก็จะเป็นร่องรอยการเคลียร์พื้นที่นะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการมาทำอะไรเพิ่มนะครับ เพราะว่าเดือนที่แล้วมีการเข้ามาเคลียร์พื้นที่เข้ามาเคลียร์ต้นไม้บริเวณนี้นะครับก็ตอนนี้ก็ ตรงบริเวณนี้ก็โดนฝนอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับก็มีหญ้าเกิดขึ้นเขียวนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้เราก็เดินทางเข้าสู่ที่สถานีมาบกระเบานะครับทุกท่าน เนี่ยครับเราจะออกจากสถานีมาบกระเบาแล้วครับทุกท่านแล้วหลังจากนี้นะครับ ตัวทางรถไฟความเร็วสูงก็จะเป็นยกระดับทั้งหมดนะครับยาวไปจนถึงจุดสิ้นสุดสัญญาเลยครับที่สถานีชุมทางแก่งคอยเลยนะครับทุกท่านเนี่ยครับ เรามาดูความคืบหน้าของสถานีมาบกระเบากันนะครับทุกท่านตอนนี้ว่ามันมีความคืบหน้ายังไงนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวพอออกเลยอาคารเก่าตรงนี้ไปนะครับบ้านเก่าตรงนี้ไปนะครับถึงจะ มีความคืบหน้านะครับทุกท่านเนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับจะสังเกตเห็นว่าเริ่มมีการเข้ามาเคลียร์พื้นที่ไว้แล้วครับแล้วก็ทำเป็นอาณาเขตไว้แล้วครับเห็นไหมครับ จะเริ่มมีการตัดไม้นะครับแล้วก็ทำการ เคลียร์หน้าดินนะครับเห็นไหมครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็จะเป็นแนวเขตของทางรถไฟความเร็วสูงไว้แล้วนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็จะเคลียร์มาเกือบจะถึงหน้าสถานีมาบกระเบาเลยครับเห็นไหมครับก็จะมีลักษณะอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับจนเกือบจะถึงทับกวางเลยนะครับผม เนี่ยครับเพราะว่าช่วงทับกวางตอนนี้ก็คือเขาอยู่ในงานเสาเข็มนะครับตอนนี้ ช่วงทับกวางเนี่ยเป็นช่วงที่ เริ่มทำเสาเข็มเป็นช่วงแรกๆเลยนะครับทุกท่านของสัญญานี้เลยครับ แต่ว่าก็ยังไม่มาถึงตรงมาบกระเบานะครับเพราะว่า ก็เนี่ยมาบกระเบาก็มีแค่เท่าที่ท่านเห็นนะครับก็คือมีการแค่เคลียร์พื้นที่นะครับแล้วก็ นำหินกรวดนะครับมาเทแล้วก็ทำเป็นทางบริการนะครับ เนี่ยครับมันก็จะประมาณนี้เลยทุกท่านเขาจะใส่เป็นหินกรวดเป็นทางบริการยาวเลยครับ ยาวไปจนถึงทับกวางเลยครับทุกท่านเนี่ยครับ เนี่ยครับพอมาถึงตรงนี้ก็เริ่มมีการนำอุปกรณ์ขุดเจาะเสาเข็มเข้ามาแล้วไหมครับเมื่อที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับเริ่มเห็น รถอุปกรณ์ขุดเจาะเข้ามาแล้วนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ตรงบริเวณนี้แหละน่าจะเป็นจุดที่เป็นจุดในเขตของทับกวางนะครับก็คือน่าจะมีความคืบหน้าสุดแล้วครับตอนนี้ มีการทำทางบริการแล้วก็มีการนำรถอุปกรณ์ขุดเจาะเข้ามาในพื้นที่แล้วครับ ผมก็ถือว่าเป็นจุดที่ เขาเริ่มต้นทำงานแล้วครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับช่วงนี้ก็เริ่มมีการ ทำเสาเข็มเหมือนกันครับช่วงบริเวณนี้นะครับเนี่ยครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับเริ่มมีความคืบหน้าแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับ สัญญาที่สามขีดหนึ่งนะครับก็ลงเสาเข็มนะครับทุกท่านนะครับ ในปีหน้านะครับก็น่าจะเห็นความคืบหน้าเยอะนะครับปีนี้ก็ทำเสาเข็มไปก่อนนะครับสำหรับบริเวณนี้นะครับทุกท่าน เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมว่าจุดบริเวณนี้นะครับน่าจะมีการเทคอนกรีตลงในเสาเข็มเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับจะสังเกตว่าน่าจะทำไปหลายเสาแล้วนะครับ เพราะว่ามีการล้อมเป็นรั้วเขตพื้นที่การทำเสาเข็มไว้อยู่นะครับเห็นไหมครับทุกท่านแล้วก็มีรถอุปกรณ์ขุดเจาะเยอะครับตรงบริเวณนี้นะครับ ก็น่าจะมีเป็นจุดนะครับที่ทำงานเยอะสุดแล้วครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมพูดนะครับช่วงทับกวางเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเริ่มเจาะเสาเข็มนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ส่วนหลังจากนี้นะครับก็จะมีแค่การทำทางบริการเฉยๆนะครับทุกท่านนี่ครับแล้วก็จะยาวไปจนถึง บริเวณที่รถไฟทางไกลนะครับจะโค้งตรงข้างหน้านะครับแล้วหลังจากนี้นะครับ พอถึงตรงนั้นนะครับตัวรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็จะข้ามทางรถไฟอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็จะตรงเข้าที่ตัวสถานีชุมทางแก่งคอยเลยนะครับเพราะว่าลักษณะตรงบริเวณนั้นนะครับของทางรถไฟความเร็วสูงกับรถไฟทางไกลเนี่ยรถไฟทางไกลมันจะมีลักษณะเป็นโค้งซ้ายนะครับส่วนรถไฟความเร็วสูงก็จะตรงข้ามเลยครับทุกท่านตรงข้าม ตัว ทางรถไฟนะครับแล้วก็ตรงผ่าตรง หมู่บ้านนะครับเข้าที่ตัวสถานีชุมทางแก่งคอยเลยครับแล้วก็จะสิ้นสุดสัญญานะครับเนี่ยครับใกล้ใกล้ถึงจุดเข้าโค้งแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับ พอถึงจุดนี้นะครับหลังจากนี้ตัวทางรถไฟความเร็วสูงก็จะ เนี่ยครับ ข้ามฝั่งมาอยู่ฝั่งขวาเลยครับเนี่ยครับแล้วก็จะตรงผ่าทุ่งนามาอย่างนี้เลยครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะตรงยาวอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ เข้าผ่านที่ตัว หมู่บ้านตรงนี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะข้ามตัวสะพานนะครับ เนี่ยครับข้ามสะพานถนนตรงบริเวณนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะตรงมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ ผ่านบริเวณที่มีตู้คอนเทนเนอร์วางไว้อยู่นะครับตรงที่บริเวณเขาเก็บตู้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะ เข้ามาเชื่อมต่อกับตัวสัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด นะครับบริเวณนี้พอดีนะครับแล้วก็จะ ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดสัญญาพอดีนะครับของ สามขีดหนึ่ง นะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับตัวผมเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ